สวัสดีค่ะ ดิฉัน นาง prachana ยาวิชัย ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพานพิทยาคม วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสื่อการจัดการเรียนการสอน การสร้างและพัฒนาบอร์ดเกมคณิตศาสตร์เรื่องตลาดนัดลำดับเลขคณิต เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดแก้ปัญหาโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมเป็นฐานค่ะ ที่มาและความสำคัญของการสร้างบอร์ดเกมคณิตศาสตร์ เรื่องตลาดนัดลำดับเลขคณิตนะคะ เป็นวิธีการจัดการเรียนการสอนที่อยากจะให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กันในห้องเรียนค่ะ เพิ่มทักษะการจัดการเรียนรู้ในคณิตศาสตร์ เพิ่มเจตคติให้นักเรียนรักคณิตศาสตร์ในเชิงบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ จึงศึกษาบอร์ดเกม การจัดการเรียนรู้โดยผ่านบอร์ดเกม แล้วก็วิธีการสอนผ่านเกมค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดทำบอร์ดเกมคณิตศาสตร์เรื่องตลาดนัดลำดับเลขคณิตนะคะ ก็คือ 1 เพื่อให้ได้บอร์ดเกมใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนค่ะ 2 เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ 3 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนเมื่อได้รับการเรียนจากบอร์ดเกมคณิตศาสตร์ และการจัดการเรียนรู้แบบเกมเป็นฐานค่ะ สำหรับการจัดทำบอร์ดเกมคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็การออกแบบการจัดการเรียนรู้นั้น ดิฉันได้ไปศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเทคนิคการสอนเกมเป็นฐาน และก็การจัดทำบอร์ดเกมนะคะ ค่ะสำหรับการสร้างบอร์ดเกมนะคะ ขั้นแรกเราก็จะศึกษาวิธีการสร้างบอร์ดเกมจากสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้สื่อ AI ช่วยในการออกแบบนะคะ ใช้ Gemini นะคะในการออกแบบสีสันนะคะ ให้สวยงาม ให้นักเรียนน่าสนใจนะคะ 2. ศึกษาหลักสูตรคณิตศาสตร์นะคะ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานนะคะ ปีพ.ศ. 2561 ฉบับปรับปรุงปี 2560 นะคะ แล้วก็ 3 สร้างคำถามให้สอดคล้องกับเนื้อหาสาระคณิตศาสตร์เรื่องลำดับเลขคณิตนะคะ แต่เราจะมาอิงในเนื้อหาตลาดนัด เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการซื้อขายในตลาดค่ะ แล้วก็ 4 นะคะ สร้างกติกาการเล่นนะคะ กติกาการเล่นเราจะเอามาเล่นในห้องนะคะ กติกาก็คือถ้ากลุ่มที่ 1 ทอย กลุ่มที่ 1 จะต้องตอบคำถาม และได้รับคะแนนตามหมากที่เดินไปตกที่ได้กี่คะแนนนะคะ ถ้าตอบถูกได้รับคะแนน ถ้าตอบผิดไม่ได้รับคะแนน เพื่อนกลุ่มอื่นๆที่เหลือก็สามารถขโมยคะแนนนั้นไปได้ถ้าตอบถูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาออกแบบแผนการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับเทคนิคการสอนนะคะ เทคนิคการสอนที่เลือกมาก็คือเป็นเกมฐานใช้เกมเป็นฐานนะคะ แล้วก็นำแผนการจัดการเรียนรู้นั้นไปใช้สำหรับนักเรียนกลุ่มตัวอย่างในการทดลองใช้ค่ะ ผลการใช้สื่อการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ บอร์ดเกมคณิตศาสตร์ เรื่องตลาดนัดลำดับเลขคณิตนะคะทำให้นักเรียนได้รู้จักคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็นักเรียนตระหนักถึงการเอาวิชาคณิตศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น พร้อมกับนักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนคณิตศาสตร์ ด้วยวิธีการเล่นบอร์ดเกมคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะนะคะ การจัดกิจกรรมกลุ่มนะคะ บางครั้งนะคะ ก็จะให้นักเรียนสามารถนำเกมนี้ไปเล่นเองได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของครูก็ได้นะคะ แล้วก็การจัดกิจกรรมในลักษณะที่เล่นเกมบอร์ดเกมนะคะ นักเรียนสามารถเอาบอร์ดเกมไปเล่นนอกเวลาเรียนได้ค่ะ นี่คือการข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆค่ะ